นะฮะเริ่มต้นกับเที่ยงบันเทิงสดนะฮะวันนี้ไปที่ละครสิงห์สั่งป่ากันเลยนะคะคุณผู้ชมบอกเลยคืนนี้สนุกแน่นอนนะฮะเพราะว่าสายลับคนพิเศษอย่างแชนมีเชิงหรือว่าพี่นัทอธิรุธนะฮะตกที่นั่งลำบากแล้วนะฮะแม้ว่าชีวิตจริงเนี่ยโอ้ยความรักจะ happy มากๆเลยนะฮะเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวหวานใจคนใหม่ไปแต่ว่าในละครเนี่ยบอกเลยนะฮะว่าเขาเนี่ยมีพิรุธเยอะมากยิ่งในฉากนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นฉากที่เขาหนีมาตั้งหลักครับผมเพราะว่าโอ้โหไปแผลงฤทธิ์นะฮะจนพ่อเลี้ยงจับได้ก็เลยต้องวิ่งมาหาพระเอกนางเอกของเราก็คือพี่หลุยเฮสนะฮะกับพิ้งค์พลอยนั่นเองให้มาช่วยแต่ว่าฉากเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยโหมดอารมณ์เนี่ยต้องเป็นแบบว่าดราม่าน้ำตาแบบว่าท่วมจอนิดนึงแต่ดูเบื้องหลังสิมีความฮาซ่อนอยู่นี่พี่นัทขำกลิ้งเลยนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูเลยฮะ
หยอกเลย
เดี๋ยวไม่ต้องกิน
เฮ้ยกินน้ำ
น้ำไม่ มันล้างมือเป็น
ลืมน้ำมือดีกว่า เนี่ย
เปียกหมดเลยไข่เนี่ย
โทษ
มากินต่อกินต่อ
แล้วพี่สองออย อยู่ที่นี่
อันนี้เรายังไออยู่ยังไออยู่ อ่ะอันนี้
มีไหมข้าวกิน
ขอน้ำอีกทีนึงขอน้ำหน่อย
เราก็คิดกันสดๆนี่แหละครับเพราะว่าเราก็ ไหลตามน้ำมาครับ
ไม่มีใครได้เตรียมตัวเลยเมื่อกี้
ผมยังไม่เตรียมตัวเลยครับ ผมก็เล่นไปตาม feel อะเนาะตามอารมณ์ของฉากนั่นแหละ
ก็มีการเติมอะไรกันมันทำให้แบบซีนดูมีสีสันอะไรอย่างงี้เอาจริงอะซีนเนี้ยเป็นซีนแรกที่หนูหลุด character เลย เพราะว่าปกติจะแบบไม่ค่อยขำด้วยไงแต่ว่าซีนนี้ไม่ไหวจริงค่ะ
ดูครับนางเอกผมครับ ขำจนข้าวพุ่งเลยครับ